หนีกลับบ้านเปล่า เขาเหยียบผม กลับบ้านเปล่ายายหยีหยีกลับบ้านเปล่า
เดี๋ยวกลับย่างแม่มาแล้ว แม่มาแล้วอ้วน
ไปกลับดีกว่ามาครับกลับดี
แม่มาแล้ว
กลับดีกว่า
แม่มาแล้ว
เฮ้ยพิมพ์
ไป
แม่มาแล้วเหรอคะ
ไม่รู้อ่ะนั่นนะน้องจะกลับแล้วลองอุ้มน้องกลับ
มานั่ง
ให้พิมพ์อุ้มอ่ะอุ้มได้
ให้เดินเดินเดินมาตรงนี้มา โทรศัพท์เขาหน่อยเดี๋ยวน้อง ได้เหรอตัวหนัก
พิมพ์มาอุ้มได้คนอื่นอุ้มไม่ได้ ยาหยีมา
พี่จะเล่น
เออนั่นพิมพ์อุ้มได้เห็นไหมล่ะ อุ้มได้ คนอื่นอุ้มไม่ได้ ไปไปไป
ไปกลับบ้านดีกว่าแม่ไม่ต้องมาเจอพี่พิมพ์แล้ว
จะให้ขึ้นไหน
น้องจะปีนบันได
ปีนบันได
ไม่ให้ ไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องเข้าแล้ว ไม่ต้องเข้า
นั่นนั่น
ไม่อยากได้ยินนะ ไอ้จีอยากไปรู้จัก ตายแล้วนะครับเอออยากไปรู้จักอยากไปรู้จัก
ลงมาลูกระวังจะหล่นนะลูก ระวังหล่นนะ
ยายพี่เล่นอะไรให้ดูพี่เป็นมา เขาหายไปไหนหมดอ่ะ ฮะ ไปกลับบ้านดีกว่าตากลับเลยไหม
ไป
ไปกลับกัน ไปยายไปกินขนม
bye bye พี่เขาก่อนเดี๋ยว bye bye พี่เขาก่อนเนี่ย
ยายหยี
เดี๋ยวยาหยี ยาหยี bye bye แล้ว
บ๊ายบายเฮ้ยบ๊ายบายแล้ว
น้อง bye bye แล้ว
น้องวางอ่ะน้องวางอ่ะ
น้อง bye bye แล้ว
ไปกลับบ้าน